ถง ตัวนี้เรียนไปแล้ว เราใช้เขาอีฟนับ T O N G สอง ตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มันมีเสียง T O N G สอง อยู่สองตัว อยากรู้ว่านอกจากแปลว่า copper ทองแดงแล้วตัวนี้เนี่ย มันยังแปลว่าตัวไหนได้อีก เสียงถงตัวนี้ เราก็เข้าไปดูว่าไอ้ตรง เอ่อ ฟิลเตอร์ของเราอะคำสั่งเนี้ย มันได้ตัวถงตัวนี้แล้วก็ถงตัวนี้มา ทีนี้ไอ้ถงตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้เราอยากรู้ความหมายมันเพิ่มมากขึ้นโดยการผูก ถงอี้ แปลว่าเห็นด้วย ถง อิน ฉือ ถงอินฉือแปลว่าโฮโมโฟนคำพ้องเสียง ฉือแปลว่าคำ อินแปลว่าเสียง ถงแปลว่าเห็นด้วยเหมือนกัน ก็รวมกันแปลว่าคำพ้องเสียงที่เรากำลังใช้กันอยู่เรื่อยๆเนี่ย ถงอินฉือ นะครับ เรามาดูตัวต่อไปว่าน่าสนใจเป็นตัวไหนดี หัว เราลองดูตัวหัว H U A หัว หัวตัวนี้ค้นออกมามีสามตัวเขาอีฟ หัวตัวที่หนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือดอกไม้ มีตัวเฉาอยู่ข้างบนเป็นตัวหญ้า flower แล้วหัวมีสามตัวอีกสองตัวมันคืออะไร เราก็มาดูที่ตัวคำสั่ง ฟิลเตอร์มันจะดึงมาหมดเลย หัวตัวที่หนึ่ง flower หัวตัวที่สอง spend time หัวตัวที่สาม spend money เขียนเหมือนกันเลย ตัวนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน ทีนี้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็คือว่า หัวเฉียน แปลว่าอะไร spend money เป็นกริยาละ หัวสือเจียน spend time ตัวนี้ก็เป็นกริยาใช้เวลา ส่วนหัวธรรมดาเนี่ยเป็นคำนามแปลว่าดอกไม้นะครับ หวังว่าคงจะพอเข้าใจคำว่า ถง อิน ฉือได้ โอเค